เป็นไรพี่ถเสือถ้าเอ้ยูดเยเลานี่ฮะานี่นึงไงโต๊นี้นี่่็ล้อยู่ร้านเนี่ยร้านกผมอะไรนะ มาลัตัดผมอยู่อะไรนะเออแล้วพอตัดผมเสร็จแล้วเอ็งต้องโทรมานะเออประมาณสามสิบนาทีอ่ะีก็โอ้โหให้เขากำจัดกันอะไรให้อ่ะเออกำจัดถือจอดนาใจนะใจถือจอดกำจัดระบ้านเออ

ทำไมอ่ะเอาหน้าตาจะเซ็กซี่พี่เดอมมีมีอะไรจะบอกทางบ้านไหมพี่ไม่คือเออว่ะไม่เจ้าไปไหนพี่เดิไปไหนใส่กดาไปไหนวะ เจอผมได้ย oh, yeah, okay, ู u ูบโอ้ยยัีเลยโอเคตายรูกด้วยจริงจริงเธอรักเธอรู้เต็มโอ้ย ไม่เกี่ยวเไม่อย่างไรเพ่ผมเหรอผมเต็มร้อยเขาเต็มร้อยเว้โอ้โหสุดยอดเลยแน่เต็มร้อยป่ะเต็มร้อยเอาเ้าแบบเมื่อเขาผมเขาเพ่เชียรเลยเพ่อะไรวะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมึงมุดขังแล้วอะไรเ ผมจะมาสัมภาษณ์คนตัดผมครับ <arcade S 2> <hearing. S 1> ผมเอ่อคุณคิดไงที่ <laughs> <î s> ผมผมผมอยากผมสั้นนะครับผมจะผมจะตัดทรงไทยที่เนี้วครับเออคณะผ้าป่า,า,ปาท,ที่มาแล้ว <laughs> ที่โบสถ์ได้เลยนะครับโบสถ์ก <laughs> ่อนนะครับเดี <laughs> ๋ยวผมตัดผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณคิดไงที่คุณตัดผมในวันเนี้บ <laughs> เออวันนี้เป็นวันอาทิตย์เพราะ่พรุ่งนี้ผมต้องไปโรงเรนครับเดี๋ยวครูครูจะมาผมของผมยาวแล้วร้านเนี้ย เป็นร้านที่ตัดดีในบ้านของผมเลยแหละครับแล้วาแบบแล้วเดี๋ยวให้ให้พูดเถิดนะแล้วแฟนแล้วแฟนคนที่ตัดตัดเสียงเออแฟนผมไม่ได้มาครับแฟนผมเขาไม่ตัดเพราะแฟนผมเขาจะไั้ผมยาวครับเขาไม่ชอบผมสร้างข้อเหมือนเล็กน้อยเพราะว่าแฟนผมเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น้วครับแล้วทำไมผมหน่อยนะแฟนผมแฟนผมยอมครับยอมแต่สงกายสิบสามเมษาสองห้าเจ็ดครับพอดี ไปซื้อของยอมมามันยอมไม่ได้ครับผมแฟนแฟนของผมมันแข็งโอ,อ, <c oughs> อ้ยตัวเองจบการรายงานอย่างพี่อ่าจบการรายงานนะครับวันนี้ได้มาสายทอดถ่ายทอดสดทางช่องช่องอะไร ABC ครับผมติดตามกันเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆนะครับครับสวัสดีครับคุ้<ะ> <ABC S 2> ม,วมวสวัสดีด้วยครับสวัสดีสสดิ โอเคครับคลิปหน้านะฮะเจอกันสองคนนี้นะครับทางยูทูบแค่นี้แหละพี่ตาอมีอะไรฝากบอกไหมอ่ะนะ